รู้บ้างไหมว่าฉันต้องใช้ความพยายามเท่าไรเพื่อที่จะฝืนให้ยังคงยืนและยังคงเดินไหวพูดคุยและทักทายยังคงยิ้มเหมือนเดิมหัวเราะและยังร่าเริงได้ต้องพูดเสียงที่ฟังแล้วเหมือนว่าฉันยังเป็นคนเดิมไม่ได้ดูเหงาไม่ได้ดูเศร้าไม่ได้รู้สึกเท่าไรยังคงทำตัวแบบเดิมเหมือนคนเก่าให้มันยังดูเหมือนว่าฉันไม่เป็นอะไร แต่ความจริงรอยยิ้มนั้นมันคือเงาเสียงหัวเราะที่จริงมันคือเศร้า แต่ยังไม่พอให้ใครได้รู้ว่าในใจฉันนั้นมันปวดร้าวร้องไห้ทุกทีที่กลับมาคิดถึงเรื่องของเรา ตั้งแต่เสียเธอไปความจริงแล้วฉันเสียใจรู้หรือเปล่า และทุกๆครั้งที่ใครก็พูดให้ฉันได้ยินเรื่องเธอที่ฉันไม่สนไม่รักไม่รู้ที่จริงรู้สึกเสมอแต่ยังคงทำตัวเหมือนไม่เป็นอะไรไม่ให้ใครได้รู้ว่าในรอยยิ้มนั้นมันคือเงาเสียงหัวเราะที่จริงมันคือเศร้า แต่ยังไม่พอให้ใครได้รู้ว่าในใจฉันนั้นมันปวดร้าวหรือร้องไห้ทุกทีที่กลับมาคิดถึงเรื่องของเรา ตั้งแต่เสียเธอไปความจริงแล้วฉันเสียใจรู้หรือเปล่า
ทำหน้าเขินทำหน้าเขิน
ไม่ดู
พี่อาค่ะมานั่ง
เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ
ว่ามันทำอะไร
ไม่ได้ เห็นชัด
นั่งบ้างแล้วนะ
ตลกวะเหมือนส่องดูอะไรไม่รู้ ไม่ แล้วมีรูอยู่แค่นี้ศิลปินมองมันแต่ตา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 
พี่ฟิวพี่น้ำนั่ง
พี่นันนั่งข้างบนเลย
พี่น้ำนั่งข้างบน
ข้างบน
ฉันเสียใจรู้
เป็นการถ่ายแบบเอามอบ
นี่ถ้าเราฟัง
เราก็เราก็แอบถ่ายข้างกล้องเรา
อืม ไปแบ็กเมย์
โอ้
เราเรายืนได้ไหมอะเอาอย่านั่งกันเต็มเลยข้างหลัง
นั่งนั่งคุยกันไปคุยกันมาก็จะดูเป็นหลักการมากเลยค่ะตามอายุนะคะธรรมดาต้องเข้าใจนะคะแล้วน้องๆยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมานั่งคุยบ่นนะคะน้องติ๊กบอกอุ้ยหนูว่าจะยี่สิบแล้วค่ะแก่แล้วพี่เก๋ก็แบบ ยี่สิบนะคะแก่ค่ะโอเคสมัยแต่ก่อนพี่เก๋ก็คิดอย่างนั้นนะคะแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าโอ้โห แบบ มันครึ่งต่อครึ่งเลยนะนุกนิกอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้หมายถึงว่าสัดส่วนนะคะอย่าพูดถึงอายุอายุไม่ใช่สัดส่วนครึ่งต่อครึ่งส่วนอายุนี่เดาเอาเองก็แล้วกันก็ยังคุยกับคุณผู้ฟังอยู่บ่อยๆนะคะว่าสามสิบ up แต่ up เท่าไหร่นี่ก็ว่ากันอีก ยี่สิบปีสามสิบปีก็ว่ากันนะคะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ชีวิตก็คงต้องดำเนินต่อไปนะคะทุกเวลาของชีวิตของเราเดินทางกันได้เสมอแล้วก็มีความฝันแตกต่างกันไปวัยสิบกว่ามีความฝันอย่างหนึ่งยี่สิบกว่าฝันอย่างหนึ่งสามสิบสี่สิบก็มีความฝันแตกต่างกันไปและความฝันของน้องๆคือคนล่าฝันของบ้าน เอ เอฟ นั้นจะเป็นอย่างไรในความฝันของแต่ละคนเพราะนั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะหลังข่าวเดี๋ยวว่าเรามาคุยกันแน่นอนในช่วงของรายการดนตรีสีสันตอนนี้ขออนุญาตปิดเบรกให้ฟังข่าวทางสถานีสักครู่เดียวเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะดนตรีสีสัน Easy เอฟ เอ็ม เนี่ยก็แหม นึกไปนึกมาก็ดนตรีสีสันอยู่กับคุณมาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วดิฉันจะเหลือแล้วอายุอะนะไม่อยากพูดแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกอย่างอยู่ที่ใจ นะคะถ้าใจยังมีไฟเดี๋ยวสักครู่นะคะเรากลับมาเจอกันน้องๆกับบ้าน เอ เอฟ หกแน่นอนนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ไปไหน ไม่เราก็อยากรู้เหมือนกันนะ มันไปไหนวะทำไมมันไม่มา แว้นมาเลย สาวสกอย
ทีนิวส์สนับสนุนโดย แอร์ แอล จี Health Plus Inverter
ตรงนี้มันมีชั้นเพิ่มเหมือนชั้นหนึ่งก่อนทำไม
ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ไทยเสียเอกราชครั้งที่สองเพราะคนในชาติขาดความสามัคคี วันนี้ประเทศไทยกำลังต้องการความรักความสามัคคีของคนในชาติเป็นอย่างยิ่งเพื่อร่วมกันทำความหวังของประเทศชาติให้รุ่งเรืองสืบทอดให้ลูกหลานต่อไป
ปกติต้องบาน
ร่วมสร้างจิตสำนึกคนไทยรักกันสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว จากศูนย์ข่าววิทยุกระจายเสียงทหารอากาศ
ทำไมคะ ก็ดีเจก็หน้าตาดีใช่ก็ดีเจหน้าตาดี
ประชาชนเวทครับวันนี้เราไปฟัง
เขาว่าอะไรไหมอ่ะ โอ้ยเมื่อยเจ็บหัวเข่า
เออทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกนะ
ไม่ต้องถือแล้วล่ะ
โอ้ชัดมากขอบพระคุณ
กันก็รู้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
กิจการทหารบก
ดีเจจะได้รู้ไงเป็นมงคลจริง
ได้มีการพูดถึงความขัดแย้งกับนายอภิสิทธิ์เวชชา
อ๋อตรงนี้มุมดีนะเนี่ย
ไม่ฝากใครเข้าไปอ่ะ
ชีวะนายกรัฐมนตรีกรณีผลทดสอบเครื่อง
ฝากพี่ปุ้ย ฝากในป้าเหรอ
เออ
จรวดสอง
ได้
ฝากป้าเข้าไปดิ
ร้อย ย้ำตนยอมรับผลทดสอบดังกล่าวและพร้อมให้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาทำความเข้าใจกับกำลังพลถึงผลการทดสอบ
ถือ
เก้านาฬิกาสิบหกนาทีผลการแข่งขันกอล์ฟรายการ
เฮ้ยทำไม เออไปถือด้านหลัง
World Golf Championship Messenger Match Play ในรอบที่สองธงชัย
นี่นี่บนหัวได้ ไม่เห็น
มันจะสะท้อนมันสะท้อนคลิปอะดิ
ใจดีก้าวเป็นขวัญใจชาวไทยทำผลงานร้อนแรงได้อย่างต่อเนื่อง
สะท้อนคลิปมันสะท้อนคลิปอยู่ ไม่ต้องส่องก็ได้ไม่ต้อง
ไล่ต้อนโรเบิร์ตคาร์ลสันคู่แข่งชาวสวีดิชไปอย่างเหนือชั้นด้วยสกอร์
ปิดไป ปิดไป ปิดไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ปิด
สี่ต่อสาม ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกคนสุดท้ายไปพบกับเรียวอิชิกาวะนักหวดจากญี่ปุ่นต่อไป
ไม่ต้องไม่ต้องโชว์หรอก เขาเห็นหน้าก็รู้
เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเชื่อกลุ่มเสื้อแดงชุมนุมที่สีลมวันนี้จะไม่กระทบกับตลาดหุ้นไทยเนื่องจากได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับนักลงทุนไปแล้ว
เออ สองวันนี้ส่งก่อนไม่ต้องพูดเดี๋ยวติด พี่ปุ้ยว่าให้ออกมาดูให้หน่อย
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีธนาคารกลางสหรัฐประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์สู่ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
มันไม่กล้าเล่นกันเลย อืมใช่ เพราะมันส่องส่องกันอย่าง
ไม่ละ
ซึ่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานดังกล่าวมีเป้าหมายที่จะทำให้การปล่อยกู้ของเฟดกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้ง
เดี๋ยวมันก็เล่น
เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีนายนิรันดร์ธีรนาถศิลป์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเผยในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมหน่วยงานรักษาความปลอดภัยและติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพื่อรับมือหากเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมือง
อย่างนี้เขาไม่รู้หรอว่าเมื่อวานพูดนี้ อะไรพี่ปุ้ยบัง อะไร ถ่ายรูปแล้วก็เพื่อนไม่ได้เข้าไปอะไรอย่างนี้ไง เนี่ยยิ้มเนี่ยดูดิหัวเราะ
โดยแผนรับมือการชุมนุมจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้ดูแลหลักตามแผนกรกฎห้าสอง
ก็รู้อยู่แล้ว
จับตา หก วันก่อนการตัดสินคดียึดทรัพย์ เจ็ดหมื่นหกพันล้านบาทของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ใครสั่งป้าเก๋ไปไหน ป้าเก๋ป้าเก๋ เอาเหรอ
อยู่ในนั้น
จะเกิดความผันผวนในตลาดหุ้นไทยหรือไม่
ให้ป้าเก๋หนึ่งแก้วด้วยนะ อันนี้คืออันนี้คือกาแฟที่สั่งอ่ะห้าแก้ว
ติดตามได้กับสำนักข่าว T'Nick ทางคลื่นเกตร้อยสองจุดห้า
แล้วก็ป้าเก๋หนึ่งแก้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เมื่อกี้สั่งและอันนี้แม่แม่แดงแม่
วรรณ
ค่ะ
แดงจองเหรอ
ศักดิ์ทิมวัฒน์อ่านค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แดง
เดี๋ยวจะเสร็จอีกรอบไม่พอี่
น นะอันนี้อันนี้ที่พวกหนูสั่งกันอ่ะ
อันนี้ของพี่นะ
ค่ะทั้งหมดเลยค่ะที่เมื่อกี้สั่งกันห้าแก้วแล้วก็ตกลงโอวัลตินไม่มีหนูจะเอาอะไรเอาโกโก้ไหมอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เพราะว่าตอนนี้พี่สั่งให้ศิลปินด้วยไงเดี๋ยวจะไปหิ้วมา
ชัดเหรอคะพี่
ชัดแต่ไม่เห็นน้อง
แม่แดง
พี่ทีบังน้องหมดเลย
อะไรนะ
พิธีบังน้องหมด
ชัดแต่ไม่เห็นน้องพี่ทีบังน้องหมด
ไปทางไหนแล้ว
แล้วก็